สบายดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กก็ได้มาหาผักขะแยงไปขายตลาดนะพี่น้อง มากับเอื้อย เบิ่งผักขะแยงเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เด้อนี่ หอมกลิ่นไอดิน มากับเอื้อยพี่น้อง คอยเก็บไปเรื่อยๆ เบิ่งเอื้อยเพิ่นเก็บ นี่เนาะ อันแรกแหกมาเฮาก็ค่อยเก็บไปนี่ ข่อยสิดึงเอา บ่แม่นผักขะแยง ข่อยก็สิดึงเด้อบัดนี้ แม่นบ่ บ่แม่นเด้อนี่ <laughs> โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกรุงเทพฯ เดี๋ยวข่อยก็เก็บ บ่แม่นผักขะแยงไปให้เขาเจ้าแกง
ไปก็เลือกมันออกอีก
ข่อยสิบ่เลือกเด้อ ข่อยสิเลือกเอาในนี่โลด เพราะว่าข่อยสิบ่ทำงานสองรอบนะพี่น้อง ข่อยสิเลือกเอาแบบนี้เลยแหละ คันบ่แม่นผักขะแยง ข่อยสิบ่เด็ดเอาไปเด็ดขาด ข่อยสิคอยดึงเอาไปในนี่เลยแล้วก็เฮ็ด นี่พี่น้อง เฮาก็มาใส่กะต่าเฮา ของเอื้อยเพิ่นก็ต่างหาก มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาสิเก็บได้หลายปานใด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เล็กก็ขอเก็บผักขะแยงต่อก่อนเนาะ นี่ผักขะแยง มันคือบ่ได้ฮากขึ้นมาเอื้อย
มันบ่ได้จับสุด จับสุดมันก็สิ
เอื้อยเพิ่นบอกว่าคันอยากได้ฮากผักขะแยงเนาะ ก็ต้องจับสุด ข่อยละดึงได้ครึ่งหนึ่งดังปุดปุดปุด ข่อยเฮ็ด บู๊ พี่น้องเอ้ย ม่วนพี่น้องเอ้ย มา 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 ก็มาดิครับ เก็บผักขะแยงนะครับ อยู่ลาวนะครับ อยู่ลาวก็เว้าไทยได้นะครับ อ้าวพี่น้อง แล้วบัดนั้นสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เล็กขอเก็บผักขะแยงก่อนนะเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่ผักขะแยงนี่ น่ะ นี่ เอื้อยนะ เพิ่นลิ้วไปเลยได้พี่น้อง เพิ่นฟ้าวนะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นฟ้าวแฮงเนาะ เฮาบ่ฟ้าว เฮาคอยไปพี่น้อง คันเพิ่นฟ้าวคือสิบอกว่ามาแต่เมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นก็หัวเลยพี่น้อง ข่อยบอกให้มามื้อวานบ่มา มื้อวานนี่เพิ่นมัวแต่ไปขายของตลาด เอ้า บัดนั้นจังสิถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้อง ข่อยเก็บผักขะแยงก่อนเด้อ เชิญ FC ทุกคนกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เล็กให้ถึงฝั่งฝันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอบคุณผู้มาเก่ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ